สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่คันทรีแคมป์ ที่อำเภอสิรินธรนะคะ วันนี้เรามีทริปเล็กๆ มากางเต็นท์ อู้คนเริ่มมาเยอะแล้ว นี่บรรยากาศข้างหลังลมดีมาก อันนี้เต็นท์เรานะคะ เดี๋ยวเราจะนอนตรงนี้กัน ก็จะมีเก้าอี้นั่งให้สำหรับทานอาหาร แล้วก็โซนด้านหลัง โดมจะอยู่ โดมจะอยู่ฝั่งโน้น แล้วก็กระโจมอยู่ข้างหลังเรานะคะ เราอยู่ติดน้ำเลย ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ไว้แล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูพื้นที่ต่อ อันนี้คือเต็นท์ของเรานะคะ อันนี้อันนี้คือเต็นท์ของเรานะคะ วันนี้จะขนสัมภาระมาเยอะมากอยู่ข้างใน เพื่อความสะดวกสบาย แล้วก็จะมีเก้าอี้ของเรานะคะ เตรียมไว้ ก็มีกับข้าวนะคะ เราก็จะ เอามาทำมีปลั๊กไฟนะคะ เอาเตามา มีเตาเล็กเตาใหญ่ อยู่ติดริมน้ำเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้เราอยู่ในเต็นท์นะคะ เต็นท์เรา ลมแรงนะคะ แต่ว่าเรายึดไว้มันมีมันมีพื้นแบบพื้นให้ปักเยอะอยู่นะคะ ยึดไว้ ก็เอารถเข้ามาจอดได้ถึงข้างหลังเลย บรรยากาศ ห้องน้ำอยู่ข้างหลังนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้คือห้องน้ำเราก็มาจอด ได้เลย เดี๋ยวไว้ไปดูเมนูอาหารเย็นค่ะ
มีภาพครับถามมีภาพครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อหมูกระทะกันมา อันนี้เป็นกระทะไฟฟ้านี่ แล้วก็ย่าง ย่างกัน อุ๊ย อันนี้ก็ย่างกันไปนะคะ
ไปไหน
มีไฟต่อให้
ได้หมดได้หมด
เมนูเรา
อันนี้มีอะไรเนี่ยนี่ไง
แล้วก็มีเตาถ่านใช่ไหม เตาถ่าน เดี๋ยวเตาถ่าน มีปิ้งย่าง โอเค เดี๋ยวขอเบรกไปกินแป๊บหนึ่งนะคะ เราเจอแพ้ <laughs> เราเจอแพ้เพื่อนบ้าน เดี๋ยวจะมา เอ่อ รีวิวให้ดูนะคะว่าวันนี้เราเอาอะไรมาบ้างนะคะ อันนี้ภายเป็นภายในเต็นท์เรานะคะ เป็นไซส์ เอ็ม นะคะ ซื้อมาราคาค่อนข้างจะไม่ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณว่ามันก็จะเหมาะกับละเหมาะคือประมาณว่าก็เหมาะสมกับราคามันแหละ ก็จะมีประตูตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า ตรงนี้เวลาลมพัดเข้าอีขอบขอบตรงนี้นะคะ มันจะแบบปิดไม่สนิท แล้วก็ เอ่อ รู้สึกว่าแบบการเย็บมันแบบ มันจะน่าใช้น่าจะได้ไม่เกินประมาณสามครั้งนะ ดูที่มันแบบ คือไม่รู้ว่าเราดึงตึงหรือว่ามันเย็บไม่ค่อยดีนะคะ มันก็จะเป็นแบบ เป็นเหมือนแบบรูรู รูรูอยู่นะคะ รูใหญ่อยู่นะคะ อย่างนี้ แต่ว่าคือกางครั้งแรกมันก็ไม่ได้มีปัญหาแบบ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็จะเป็นแบบแบบนี้นะคะ คือด้วยความที่ไม่ไม่รู้ว่าเพราะเรากางกางครั้งแรกกางไม่เป็นหรือเปล่ามันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อุปกรณ์ที่เอามานะคะ เรามีผ้าห่มทั้งหมดหนึ่งอันนี้คือผ้าห่มนะคะสองแล้วก็มีตัวนี้ตัวนี้ มาคลุมนะคะ แล้วก็อันนี้คือเอามาแทนหมอนนะคะ แล้วก็มีหมอน ค่ะ แล้วก็มีหมอน ก็คือเราไม่ได้เอาอะไรปูรองพื้นก่อนที่เราจะปูเต็นท์นะคะ เราก็เลยต้องเอาเสื่อมาปูก่อน แล้วก็มี ตัวผ้าห่มนะคะ เราเอามาไว้ สำหรับรองนอน ก็พอจะได้อยู่นะคะ แต่ก็รู้สึกว่าเต็นท์มัน มันค่อนข้างจะ มันค่อนข้างจะเย็นนะคะ มีเก้าอี้ มี มีถาดโฟม มีเตาย่างนะคะ ที่เอามากระติกเยอะนะคะ มีเก้าอี้ แล้วก็อีตัวตัวด้านนอกอ่ะ ที่ที่นี่มีให้นะคะ ที่พื้นที่มีให้ เราก็จะเตรียมมาไอ้ชุดถ้วยจานเรา ของของเรานะคะ แล้วก็มีที่สำคัญก็คือ เราก็จะต้องเอาถุงดำมาด้วย เพื่อที่จะใส่ขยะนะคะ ให้การเก็บพื้นที่ช่วยเขาให้มันได้ง่ายขึ้นนะคะ บรรยากาศ ตอนเช้าก็มานั่งกินกาแฟ ติดริมน้ำนะคะ บรรยากาศอากาศเย็นๆ ตอนนี้ทุกคนเราอยู่ที่คันทรีแคมป์นะคะ เป็นเวลาที่ยามเย็นแล้วประมาณ กี่โมงนะห้าโมงหกโมงเย็นนะคะ ไหนเสื้อคู่ตีมเสื้อคู่สิเสื้อคู่โชว์เสื้อคู่หน่อย
เพื่อเพื่อ
เออ อันนี้ให้ดูว่าเป็นทีมงานเดียวกัน กลัวหลงนะคะ เพราะว่านึกว่าคนจะเยอะแล้วก็กลัวจะหลงทาง
ทุกท่าน วันนี้เรามาเที่ยวพัทยาน้อย ผมมาเป็นคู่ แต่ผมไม่ได้โสดนะครับ
ตัดทิ้ง
<laughs> แล้วก็นี่มันต้องแบบนี้ออกดูดิ มันต้องแบบนี้กระโดดมา เราต้องแบบเนี้ย มาแบบ <laughs> แล้วเราก็กระโดดมาเนี่ย มาแบบนี่แบบริบก็ไปตัดคลิป
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงยี่สิบนะคะ ห้าโมงเย็น ตอนนี้อากาศหนาว บรรยากาศดีนะคะ อากาศหนาว ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเหนียวตัวเลยนะคะ อากาศเย็นกำลังสบาย
เปลี่ยนสีอะไรอีกแต่มันไม่ไม่อาร์ตแบบนี้
ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วนะคะอากาศก็เริ่มเย็นแล้ว
จริงๆเราต้องหาหลอดไส้โบราณ ที่มันเป็นแบบเห็นไส้อะไรมันเลยนะสวย
บรรยากาศ ฝั่งโน้น ฝั่งด้านโน้นเป็นอะไรนะเพื่อน ฝั่งโน้นเป็นพัทยาน้อยใช่ไหม
นั่นก็พัทยาน้อยทั้งหาด
ไม่ใช่ตรงนั้นที่เขากินข้าวกันใช่ไหม
ครับ
เป็นที่แบบเป็นแพที่เขาทำแบบเยอะๆกินข้าว
ครับ
ก็จะเริ่มเปิดไฟกันแล้วมันเย็นแล้ว
ครับ ครับ
ตอนนี้มันหนาว มันอากาศมันเริ่มหนาวแล้ว เราก็เลยแบบต้องห่มห่มผ้าหนาวๆนิดนึง อากาศกำลังพอดีมาช่วงนี้
เพื่อ
แนะนำเลยใครอยากมาที่แบบสัมผัสอากาศหนาวแล้วมามาตั้งแคมป์มาแบบ day camp อะไรอย่างเงี้ยมากันได้นะคะ อันนี้เราก็เป็นแบบมือใหม่เนาะ เออ มือใหม่ มา
One ship
เป็นเต็นท์เล็กๆมาไม่ค่อยมีอะไร
is more than
ก็มามาตั้ง ตรงนี้ก็จะดีตรงที่แบบเขามีไฟให้ มีไฟไว้ให้บริการพร้อมแล้วก็แบบเอาปลั๊กมาพ่วง แล้วก็อยู่กันนะคะ แล้วก็มีไฟน่าจะมีเขาน่าจะติดไฟส่องสว่างให้อยู่ แต่เหมือนวันนี้มันไม่ติดหรือเปล่า ตอนนี้มันก็จะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเริ่มไฟมันเริ่มจะค่ำแล้ว <laughs> ก็ตรงข้างหลังเรามันจะเป็นกระโจม
เอาไฟพีอาร์ดับแล้ว
น่าจะเป็นกระโจมโซนที่เขาทำใหม่นะคะ แล้วก็ตะวันกำลังลับขอบฟ้าไปแล้ว อยู่ฝั่งโน้น มาดูบรรยากาศตะวันลับขอบฟ้ากัน แล้วก็เดี๋ยวตอนเช้าพามาดูตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เพราะว่าเราตั้งเต็นท์อยู่หน้าแบบริมน้ำเลย ปกติมันจะมีน่าจะมีมีไฟแบบเป็นไฟเป็นหลอดเป็นสายเลยนะคะ อยู่ข้างหลังแต่ว่าวันนี้ยังไม่เห็นเปิดไม่แน่ใจว่าไฟมันไม่ติดหรือเปล่า เอ๊ะเพื่อนตรงนั้น ตรงนั้นมันยังติดเลยทำไมตรงนี้มันไม่ติดอ่ะ ตอนนี้ระบบไฟเราพร้อมแล้วนะคะ นี
เห็นไหม่เราไม่ต้องใช้หลอดไฟเราเลย
นี่ นี่คือเต็นท์เรา อันนั้นคือรถนะคะ รถเราจอดอยู่จอดติดเต็นท์เลย
สบายใจ
แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านหลัง สวยมากนะคะ เป็นบรรยากาศดีมาก คือถ้ามองตอนนี้ก็คือมันจะเป็นไฟแบบข้างหลังสายยาว ไปจนถึงแคมป์ที่เป็นตรงนู้นตรงนู้นคือ
พี่อาร์ตกดกดกดเปลี่ยน
น่าจะตัวที่เป็นโดมนะคะ
ครอบเลย
เป็นโดมห้องพัก วิวดี บรรยากาศดีค่ะ
โอ้กล้องเขามันไม่ชัดอ่ะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นบรรยากาศ เตาถ่าน ย่างกุ้ง แป๊บๆเราก็ไปย่างกุ้งกันแล้วใช่ไหม ไอ้ดวงดวงนั้นคือ ดวงจันทร์ใช่ไหม
ตอนนี้เราก็นอนอยู่ในเต็นท์แล้วนะคะ อากาศก็ค่อนข้างจะหนาว เดี๋ยวยังไงคืนนี้ ไปนอนแล้ว บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า
ตอนนี้คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ พามาดูบรรยากาศตอนเช้า พามาดูภายในเต็นท์ว่ามีอะไรบ้าง โอ้ ในเต็นท์มีคน ตรงนี้ที่เรา อันนี้คือถ่ายจากในเต็นท์นะคะ เต็นท์เราอยู่ตรงนี้ แล้ววิวเราก็ พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้น แล้วก็ อันนี้คือหน้าเต็นท์เรา ดูวิวจากหน้าเต็นท์ได้เลยนะคะ รู้สึกว่าแบบ เมื่อคืนมันจะหนาวแบบค่อนข้างหนาวนะคะ ว่าเราอยู่ติดน้ำเลย แค่นั่งอยู่ในเต็นท์แล้วก็ดูวิวไป เดี๋ยวจะเล่าบรรยากาศเมื่อคืนให้ฟังนะคะว่าอากาศเป็นยังไงบ้าง คือช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาว เมื่อคืนน่ะมันค่อนข้างจะหนาว รู้สึกว่าค่อนข้างจะหนาวมาก แล้วก็ เหมือน เหมือนนอนอยู่ในเต็นท์เหมือนมันจะได้ยินเสียง เสียงเหมือนน้ำค้างหรือเปล่า ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะหนาว ก็ถ้าใครจะมาก็แนะนำว่าให้เตรียมแบบ อ่า ผ้าห่มอะไรมาแบบให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามันอากาศมันค่อนข้างจะเย็น อ่าเขาจะมาปิดไฟตอนประมาณเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็ให้งดใช้เสียงหลังประมาณเที่ยงคืน รักษาความปลอดภัยอะไรเงี้ยเราว่าค่อนข้างจะดีนะคะ เพราะว่าจะมีคนแบบเหมือน เป็นคนของร้านมาเดิน ดูให้เขาจะมาสำรวจนั่นนู่นนี่สำหรับที่แบบถ้าถามว่า เอ่อมากางเต็นท์ครั้งแรกเรารู้สึกยังไงก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะ happy เพราะว่ามันไม่ได้มีแบบเสียงดังวุ่นวายหรือมีใครแบบก่อกวน เราก็จะแบบรู้สึกว่าเป็นการที่มาทริปแล้วมาพักผ่อนจริงๆแต่ว่า เราไม่เคยมาตั้งแคมป์แล้วเราเพิ่งมาแล้วเรารู้สึกว่าอากาศมันจะแบบค่อนข้างจะหนาวแบบหนาวเกินไปสำหรับสำหรับคนที่แบบไม่ได้เตรียมพร้อมมามากแบบเรา เอ่อมีระบบไฟให้ใช้นะคะห้องน้ำก็ ถือว่าสะดวกสบายเลยนะห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนะคะแค่ เอ่อเรากางเต็นท์อยู่บริเวณที่ติดน้ำนะคะใกล้ๆน้ำแล้วก็จะมีถนนกั้นแล้วก็เดินข้ามถนนไปนิดนึงก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาดนะคะแต่ว่ามาตอนที่มันเป็นหน้าหนาว คิดว่าน่าจะแบบการอาบน้ำนี่น่าจะเป็นเรื่องยากมันค่อนข้างที่จะหนาวมากจนอาบน้ำไม่ได้ ยังไงก็แนะนำเลยมาที่นี่นะคะ Country Camp
อันนี้คือจะรีวิวอาหารเช้าของเราในวันนี้ อันนี้คือไข่ เอ้ย อันนี้คือขนมปังมัชชูนะคะ ว้าว
เอาสุกหรือเปล่า
เออ
เอาเอาอันนี้ท้ายยังไม่สุกหรือเปล่า
ต้องชิมไหม
เออเออเออ
อันนี้ได้ปรุงหรือเปล่า
จากกำลัง ปรุง
บอ
ใส่รสดีด้วย
รสดี <laughs> นิดเดียวพงเหนียวนี่คืออย่าง
มองเห็นปั๊บเลย เออ
อันนี้คือขนมปัง ขนมปังมัชชูใช่ไหม แล้วก็ แล้วก็มีแบบ อะไรนะหมู อะไรนะ ไก่บอก accessory ไก่ อวัยวะไก่ต่างๆ อืม ไปซื้อมาจากตลาด แล้วก็มีปิ้งแหนม มีข้าวเหนียว แล้วก็มีอันนี้
เป็น
เออ ไม่ต้องเตรียมมาก็ได้นะคะ เซเว่นมีขาย ขับรถไปไม่ถึงสิบนาที แล้วเราก็ไปออกถอยอันนี้คือ อะไรนะ หม้อใหม่ใช่ไหม หม้อใหม่เอามาต้มน้ำต้มกาแฟ มาอุ่นกับข้าว พร้อมกับบรรยากาศ นี่ริมน้ำ เชฟวุฒิไก่ เชฟหนุ่ย เชฟหนุ่ยทำอะไรคะวันนี้
ขนมปังปิ้งใส่ไข่
อธิบายเมนูอ่ะ
สไตล์คน สไตล์คนง่ายๆ
แล้วก็อะไรนะ ก่อนหน้านี้คืออันนี้คือผลงานของเชฟหนุ่ยนะคะ
อันนั้นคือปังปิ้งช็อกโกแลต
เชฟหนุ่ยทำปังปิ้งช็อกโกแลต อันนี้ทำปังปิ้งอะไรคะ
ปังปิ้งไข่จ้ะ หน้าไข่ไม่ใส่อะไรเลย หน้าไข่ใส่
<laughs> นิดหน่อยอะไรนะ
นิดหน่อย <laughs> เจ๊เหมียวบอกนิดหน่อย
เชฟ เชฟมัชชูบอกว่านิดหน่อย เพื่อนเพื่อต้องเอาพริกพริกไหม แล้วก็ให้ไข่มันซึมลงไปด้านล่างก่อน มันถึงจะแบบ หน้าไม่ติด เหมือนทำข้าวจี่ พลิกเลยพลิกเลย ว้าว สวยมาก สวยมาก
ใหญ่
สวยมากเลยจ้า
อันอันอันนั้นเขาอยู่ใส่
อันนี้คืออะไรคะ สภาพการชงกาแฟเนาะ มันทุกข์มันยากหม้องใดเอา อันนี้คือการชงกาแฟ
มาถ่ายให้หน่อยต้องแป๊บ
ไม่ใช่ละ
น้ำเดือดละ
ยังไง เอาโชว์สิ
น้ำเดือดแต่ไม่เท่าใจหนุ่ยที่เดือด
ลวกมือซะเนาะ โอ้ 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 โอ้
อะไรวะ
เอาเยอะอยู่
เยอะนี่ซ้ำไหน
ไหน
นี่พ่อวะ
ก็ ก็เข้าเท่ากับขอบ เอา เอา เออ ได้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 
โอเคนะ
จ้ะ
บ่ได้เยอะก็เกินไป
เออ ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรได้
แต่มันไม่มีรูปต้องบอกว่าระดับน้ำที่แนะนำเข้าแบบนี้มันมีบอกอยู่
เออ อ่า แนะนำ เออ เออ เอาตามที่มันยิ้มนั่นแหละ
แล้วฝาไปไหน
ฝา ฝาอยู่ในรถ
ไม่ต้องใส่
เออ
จบแล้ว
เอา ก็เขาให้แก้วเขาแถมฝาไง ทำไปค่ะเชฟ อ่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวทริปมาเที่ยวให้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ รีวิวอะไรมันรีวิวเองเลย
มาเที่ยววันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับ day camp วันแรก ครั้งแรก
สนุกดีอยู่ครับ ร่มรื่น ไม่ค่อยมีอุปสรรคเท่าไหร่นะครับ เมียอาจจะจู้จี้บ่นเอาแต่ใจหน่อย แต่ก็จบไปได้ด้วยดี
อากาศหนาวไหมคะเมื่อคืน
อากาศถือว่าเย็นสบายครับ ถือว่าเย็นสบายมาก
เอาผ้าห่มมาพอไหมคะ
ผ้าห่มก็เอามาพออยู่ครับ แต่สำหรับบางคนออด อาจมองว่าไม่พอ แต่สำหรับผมคิดว่าพอครับ
ครั้งหน้าจะมาไหมคะ
ข้างหน้าก็แล้วแต่ อ่า โอกาสหรือว่ากำลังทรัพย์ หรือว่าจะมีเงินบริจาคนะครับ พร้อมเพย์ ยินดีรับทุกช่องทางนะครับ
บ้าบอ
<chuckles> สนุกครับสนุก สนุกครับ ถ้าใครมาแถวอุบลนะครับ อยากให้ลองนะครับ มาไม่ไกลจากตัวเมืองอุบลนะครับ ขับออกมาจากอุบลราชธานี ผ่านพิบูลมังสาหารเลี้ยวขวามาที่สิรินธรนะครับ ก่อนจะถึงพัทยาน้อยจะมีป้ายคันทรีแคมป์นะครับ เข้ามาค่าเช่าที่พักก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อบุคคลนะครับ ถือว่าดูดีสมน้ำสมเนื้อกับราคาครับ ติดริมน้ำบรรยากาศดีบรรยากาศวิวอ่ามีริมน้ำมีลมเหมือนเปรียบเสมือนอยู่ทะเล ครับ ถือว่าคุ้มจริงดีจริง ๆ ครับ
สำหรับวันนี้ทริปที่พามา day camp นะคะ ก็ต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าสำหรับทริปในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย